วงแหวนวิญญาณที่ แปด น้องแมวจูจูชิง ตัวแทนน้องแบงค์จัดให้ เดี๋ยววันนี้ไปดูความสามารถกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจันแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับสับประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกับ ไอ ดี ของน้องแบงค์ ในส่วนของวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับแหวนแปดของตัวละครนะครับรีวิวแหวนแปดนั่นเอง วันนี้เราจะมาพบกับน้องจูจูชิงนะครับเรียกได้ว่า ถ้าใครไม่รักเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำไม่ได้ได้นะ บางตัวละครนี่ทำไปแบบน้ำตาไหลไปนะครับ เพราะว่าความสามารถมันไม่ได้ดีเลิศเวิร์ดเวอร์หรือว่าเอามาใช้แล้วดีๆอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ตัวละครที่คนทำกันก็ไปทำ เอส พี กันซะส่วนใหญ่ อีกอย่างเก็บบางคนเก็บไปทำพวกปีปีตรงพวกปู่กระบี่มันจะดูคุ้มกว่านะครับ ส่วนอยากเห็นแหวนแปดตัวไหนตัวต่อไปเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวจารย์หยิบจับมาทำให้นะครับ แต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตที่จารย์สามารถทำได้ด้วย เพราะบางตัวจารย์ไม่ห้าดาวแดงก็ต้องรอเซิร์ฟไต้หวันของน้องๆนี่แหละมาทำให้นะครับ เพราะบางตัวละคร ดาวจารย์ไม่ถึงจริงๆนะครับ มาดูความสามารถของแหวนแปดจูจูชิงกันครับ แหวนทักษะนี้นะครับก็ถือว่าสวยใช้ได้นะกรงเล็บโรกันนะครับจูจูชิงเนี่ยสร้างความเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรู สาม ครั้งนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมอบทักษะ buff ให้กับตัวเอง หนึ่ง รอบ และเพื่อนร่วมทีมทุกคนจะได้รับทางด้านของหน้ากากเนี่ยสองรอบนะครับโอ้ได้รับ Ghost Mark เลยนะ เหมือนทักษะ หนึ่ง บวกทักษะ สี่ ในตัวนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า buff effect เนี้ยมันจะเป็นการไล่ล่าการโจมตีเพิ่มพลังโจมตีความเสียหายขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตีพื้นฐานของเขาด้วยนะ พลังโจมตีอันนี้นะครับก็ได้มาโจมตี ยี่สิบ ล้านนะครับ โอ้โห แค่เห็นพลังโจมตีก็ขนลุกแล้วนะครับ อันนี้ของน้องแบงค์เนี่ยปลดล็อกทางด้านของจิตเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ ทางด้านของจิตปลดล็อกนะครับ หนึ่งลมหายใจฟาดฟันศัตรูนะ จูจูชิงโจมตีเนี่ยเขาเรียกว่าเมื่อจูจูชิงเนี่ยโจมตี ศัตรูที่เป็นประเภทสายว่องไวหรือสายปีกนะครับ ความเสียหายจุดชาร์จจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และลดพลังจิตเป้าหมาย เพิ่มเติมเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังจิตเริ่มต้นจูจูชิงนะครับ จะสังเกตว่ามันจะลดในส่วนพลังจิตที่เป็นเอาไว้กัน ซี ซี ที่เป็นแหวนแปดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้องแบงค์ที่ไม่ได้เปิดคือกายแท้วิญญาณยุทธแบบห้าไฟลุงนะครับ เมื่อจูจูชิงเนี่ยโจมตีและฆ่าศัตรูสายว่องไวได้นะครับ เราจะได้รับทางด้านของ buff หรือไม่มีเลย หลังจากนั้นเนี่ยจะสังหารโจมตีสายว่องไวเขาจะโจมตีศัตรูที่เหลือทันทีนะครับ เช่นนะครับ เมื่อเราฆ่าสายโจมตีว่องไวของเขาไปแล้วเนี่ยจูจูชิงจะไล่ฆ่าตัวอื่นต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ซึ่งต้องตรงตามเงื่อนไขเขาก็ต้องห้าไฟลุงแหละ แต่อันนี้น้องแบงค์มีไม่ถึงนะครับ มีแค่นี้ก็น่าจะดูตึงนะ อาจารย์ขออนุญาต จัดทีมไปเล่นหน่อยละกันนะครับ แต่ในส่วนของแหวนแปดนี่แค่มีคำว่าแหวนแปดจารย์ว่ามันก็มันก็โกงทุก แค่เรียกมันมันก็โกงทุกระดับแล้วอะ พลังสามร้อยสี่สิบสี่ล้านมันจะมีใครที่ ทนมือทนเท้าเราได้หรอ นอกจาก ตัวนี้นะครับ ขออนุญาตน้องแบงค์นะน้องจางขออนุญาตยืมสัก หกสิบเพชรนะ โอเค น้องแบงค์ยังไม่ได้ดันด่านต่อไปด้วย ดันหกสิบห้านะครับ ขออนุญาตดันให้เลย แต่ว่าแหวนแปดน่าจะดอกเดียวแตกครับ อุ้ย ปาค้อนมาแล้วก็บัฟ อ่ะ ทักษะวิญญาณที่แปดครับ ไม่น่าจะมีแอนิเมชันมั้ง โอใช้ไม่ได้ด้วย อุ้ยตีธรรมดาครับ โอ้โห แค่ตีธรรมดานี่ก็ จะแตกอยู่แล้วอ่ะ นี่ แล้วก็ทักษะวิญญาณที่หนึ่งครับ ทักษะวิญญาณที่แปดครับ นี่ครับ เห็นไหม มันจะข่วนเป็นสีทองครับ และทุกคนได้รับหน้ากากเห็นไหม ทุกคนได้รับหน้ากากทั้งทีมเลย และเราก็จะสามารถเปิดไก่แท้วิญญาณยุทธต่อเนื่องได้ครับ นี่น่าจะเป็น น่าจะเป็นสัตว์วิญญาณที่ ถึกอึดๆสุดๆแล้วนะ พอเลเวลมันตันที่หกสิบหกนะครับ คงหาตัวที่จะมารับ รับมือรับเท้าเราได้ยากหน่อยอันเนี้ย เอ้ยแต่ว่ามันก็มันก็ดีนะเนี่ย มันมันพูดถึงในแง่ของความสามารถจารย์ว่ามันก็
痛苦
ไม่เลวนะ
浇筑我的强大。
โหยดูดิ คือจูจูชิงเนี่ย มันเป็นตัวทำ damage ลักไก่ช่วงต้นเก่งอยู่แล้วครับ
中碎裂吧！
นี่โอ้โหเป็นไงขวนสีทอง และหน้ากากทั้งทีมครับ มันหาตัวม่อนที่รับรับเราได้ยากอะต้องเป็นวันอื่นอะเผลอๆวันอื่นก็รับไม่ไหวครับ เฉพาะ stack ที่มาจากแหวนแปดเนี่ย พลังโจมตี ยี่สิบ ล้าน ไม่รวม crit damage ไม่รวม crit rate ถามจริงใครมันจะมารับไหวอะถูกปะล่ะ มันไม่มีม่อนในด่านพวกนี้รับไหวหรอก นอกจากจะตีกับคนครับ งั้นเราต้องจัดทีมไปตีกับคนซะหน่อย แบงค์มีทีมไปสู้กับคนไหม เอ่อ ไม่มีเราจัดเองก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแหวนหน่อยนะครับ โซเจ็ดมุดจำว่าโซเจ็ดมุดเนี่ยมันจะไปแย่งซีนเราครับ เพราะว่ามุดแรงอยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้กัน โอเค เซียวไปพาตีก็ไม่ต้องปลดแหวนไว้ก่อน นะครับ เป็นปอไซซีปอไซซีจานจะไม่เปิดแหวนแปดของเขานะครับ เพราะว่าน้องน่าจะแย่งซีนเราหมด นะครับ น้องน่าจะแย่งซีนเราหมดเลย ลืมไปจูชิงเนี่ยจานใช้แหวนเขียว แล้วก็ เป็นอ่าทางด้านของแหวนป่องธรรมดาทั่วไปในการเล่นนะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วนปีพี่ตรงนะครับ ก็ต้องเล่นสายตัดชาวบ้านชาวช่องเขาละ ไม่ตัดไม่ตัดจะสู้ไหวไหมวะจานคิดอยู่ ถ้ามาถ้าเราไม่ตัดเราจะสู้เขาไหวไหม ไม่น่าจะไหวนะ แต่ว่าตัดเนี่ยมันบังคับตัดนะครับ มันบังคับว่าต้องมันตัดแน่นอนอะ หนึ่งหนึ่งสองสองเอาไปแค่นี้ก็พอมั้ง เอาไปเยอะกว่านี้เดี๋ยว เราไป ค่าค่าแกงเขาโหดเกินนะครับ โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอจะได้เฉิดฉายเดี๋ยวไปลองดูกัน อ่ะเรามาเจอกับสายธรรมดาที่เขาตั้งรับทีม เอ ไอ ไว้นะครับอาจารย์คิดว่าไม่น่าจะ
的痛苦
ไม่น่าจะเหลือครับ
浇筑我的强大。
อ่ะจูจูชิงนะครับเขามีเสือหลงอ่ะเราฆ่าสายปีกเพราะว่าเราฆ่าสายปีกเก่งมาก
找你的弱点。
นะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ เห็นไหม อันนี้จะเล่นโหมดที่เขาเรียกว่ามันจะฟื้นชีวิตนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปรับ ปรับออกก่อน เล่นปกติ ถ้าเล่นปกติเนี่ย ถ้าถ้าเราไม่ห้าไฟรู้อะครับ มันเวลาที่เราฆ่าไปแล้ว แล้วไม่เหลือตัวไหนที่เป็นสายสายปีกอยู่เลยอะมันเราจะไล่ฆ่าต่อ ที่เป็นความสามารถของจูจูชิงอะนะ
绝望，无人可逃。
นี่ครับ คือจูชิงเนี่ยมันเป็นตัวลักไก่ ลักไก่คือ ฆ่าในช่วงต้นดีนะครับ แหวนหนึ่งล้วน มันจะเป็นตัวลักไก่แบบดีตลอดอะ แต่ว่าอันนี้จะลองกับคนบางๆนะครับ
幽冥附体。
เนี่ยมันจะไล่ฆ่าเก่งครับ คือจริงๆจูชิงมันเก่งนะ จะไม่ได้บอกมันไม่เก่งเลย อ่ะ ในรอบนี้เรามาเจอคนประมาณ ห้าร้อย เอ็ม นะครับ เห็นตัวละครเขาบางๆแบบเนี้ย เขาก็ไม่ได้บางอย่างที่เห็นนะ เพราะได้ถึงตัวละครก็จะบางก็ทำ damage ได้ดีอยู่แล้วครับ ดูดิ เราข่วนเข้าไปในแทบไม่เข้า นี่จานไม่ได้ใส่โหมดอะไรนะ นี่คือการเล่นแบบปกติ เจอกันแบบ ธรรมดาเลยครับ เราเป็นตัวฆ่าสายทางด้านของสายปีกนะครับ ต้องพยายามชิงจังหวะฆ่าเขาก่อน เพราะเผื่อเขานี่ไม่มีแหวนแปดเนี่ยเขาแบบ ถึกอึดมากเลยนะ
我将以瀚海之力守护大海。
ฆ่าเขายากเหมือนกันเนี่ย ประมาทไม่ได้ครับ เนี่ยครับ เขตแดนเดี๋ยวรอเซิร์ฟเวอร์ไทย
逃！
เปลี่ยนสีเป็นสีเขียวมันก็จะสวยแบบนี้นะครับ เซิร์ฟไทยยังไม่เปลี่ยนให้เรา
绝望，
กันเขาเร่งเร็วไปก่อน
无人可逃。
เขามีโล่อะไรอยู่ด้วยก็ไม่รู้อะโล่สีฟ้าๆเนี่ย เป็นผลแหวนพิเศษเหรอ โอ้โห พอขวนเข้ามันก็เข้าจริง
们的痛苦，浇筑我的强大，
แต่ชอบแหวนแปดมากเลยมันสวยครับ
碎裂吧！
เนี่ย เห็นปะเราจะได้หน้ากากมาครับ เวลาเราได้หน้ากากมาเนี่ย เพื่อนไปตีปุ๊บเราก็จะไปตีต่อเนื่อง ไปเคลียร์ด่านอะไรก็ง่ายครับ เนี่ย เห็นปะ เวลาเพื่อนตีมันก็ตีต่อเนื่อง เพราะว่ามันเป็นหน้ากากไง จะอยู่ของ จะอยู่สองรอบด้วย นี่ชวนกันไปตี อุ้ยอ้วนไฟตัวนี้ถึกจัดเลยเนี่ย อ่ะ ในรอบนี้เราจะมาเชิญทีมเตรียม อุ้ย มีคนทำนาลีสมุทรกับปอไซซีแหวนแปดครับ ดังนั้นเราจะ เป็นตัว damage แต่เขาเป็นเป็นเป็นตัวทางด้านของควบคุมนะครับ
七宝之玉，
เฮ้ยแหวนแปดนาลีมีคนทำด้วยว่ะ น่าสนใจเนี่ย
我将以瀚海之力
ในในขอในขอชมหน่อยซิว่าแหวนแปดนารีเป็นไงครับ
守护大海。七宝真言，
แต่แหวนแปดปอสาดน้ำใส่เราแน่นอนครับ เราโดนปิดกั้นแน่นอน มาแล้วครับ โอ้โห น่าจะอัดหนักจัดเต็มครับ ตัดเกรดก่อนแล้วกันครับ
绝望，
ตามพื้นฐานที่เราต้องตัด
无人可逃。无尽风暴。
อยากดูแหวนแปดนาลีอ่ะ อุ้ย เราเราเราเริ่มเจ็บ ตอนนี้เราเริ่มเจ็บครับ
侯之怒。
เล่นเรื่อยๆแล้วเราก็เริ่มเจ็บเรื่อยๆ โอ้โหโจชิงเราพยายามฆ่าเสือครับแต่ว่าก็ขวนไม่เข้าอยู่นะครับ ทีมเขาถึกมาก น่าจะมีกระดูกเฉพาะลงหลงมาช่วยอุ้ยค้ำชีวิต เฮ้ยกดผิด
们的痛苦
จะตัดโล่ตัดเกตไอ้ตัดโล่เขา
浇筑我的强大，是实力的巅峰。
โดนใบไปเนี่ย ไม่โดนเขตแดนกันไว้ก่อนครับ
痛苦
อุ้ยเขตแดนกันไม่ขึ้นเห็นไหม
浇筑我的强大。
โดนปอกเขากดเรียบร้อยครับเราต้องพยายามฆ่าตัว damage เขานะครับในฐานะที่เป็น
无尽风暴。
น้องจวดจวดชิงนะครับ ตอนนี้หลอดการซีซีเราลดไปครึ่งแล้ว อุ้ยขนาดเขามีตัวแหวนแปดแค่นี่นะครับแต่ว่ากระดูกของหลงหลงมันก็ช่วยค้ำชีวิตเขาได้ดีอ่ะ ตัดโล่ตัดฮิวเมื่อกี้ก็ลืม
欺骗我的话，我可是会很伤心的。
อ๋อนาลีจะเป็นแบบนี้ต้องฆ่าตัวที่ไม่ใช่แหวนแปดก่อนนะครับ โอ้เรียบร้อยครับโอ้โหดอกเดียวเฮ้ยจู่ชิงก็แรงอะเนี่ย อย่างว่าครับมันฆ่าสายปีกด้วยกันเองมันคือนักฆ่าสายปีกอยู่แล้วนะหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะจู่ชิงเวลาโจมตีสายปีกด้วยกันแรงนะครับ โอ้ยนาลียังมีคงสภาพความสามารถนั้นอยู่เลยอะที่เวลาตายอะแปลว่าเขาใส่แหวนสองมา เอามากันตายครับ อุ้ยจู่ชิงดอกเดียวแตกทะลุมาตาด้วย บางดอกนึกจะแรงก็แรงบางดอกนึกจะไม่เข้าก็ไม่เข้าอ๋อเรียบร้อยครับเสียไปหนึ่งครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นกระดูกลุงครับเวลามีคนตายมาน้ำชุบชีวิตทันทีครับ เอาละครับเราก็เปิดกายแท้วิญญาณยุทธมาเล่นบ้างเขาก็ ระเบิดโล่ใส่เราครับ เอาละจังหวะนี้ เขาก็ใช่ย่อยนะอุ้ยควรทีจู่ชิงหายนี่ เราฆ่านาลีไม่ได้อยู่ดีครับนาลีมันมันกันต้องไปฆ่าอุ้ยตายแล้วครับนาลี
我将以瀚海之力
เหลือแต่ปอกกับการระเบิดโล่
守护大海。
ขอดูหน่อยดิว่าระเบิดโล่เนี่ยจะสักเท่าไหร่ อุ้ยแต่ฉูจิงขวนแรงมากครับจูชิงขวนแรงมากเฮ้ยทำเป็นเล่น ตัวตึงอยู่เนี่ยจูชิงอ่ะของแรงเลย มาเดี๋ยวเรามาลองในส่วนของหน้าของการตีกระดูกดูบ้างนะครับไม่รู้ว่าน้องแมวเราจะเป็นในรูปแบบไหนด้วย คือมองภาพไม่ออกเหมือนกันนะเพราะว่าไม่เคยเล่นนะครับ แต่ว่าแมท
我将以瀚海之力
แหวนแปดนะครับ
守护大海。
ลองปล่อยออโต้ดูซิว่ามันจะออกมาในรูปแบบหัวท้ายแบบไหนนะ ผมไม่ค่อยมีใครได้มีโอกาสลองครับ อย่างว่าตัวละครมัน ไม่น่ามีคนลองนะครับ เปิดแอนิเมชันตีโอเคตีเสร็จ
幽冥附体。
เอ้ย โทษทีโทษที เมาส์ไปโดน อ่าขออนุญาตแป๊บนึงนะเพื่อภาพอาจจะดูเล็กๆไปนิดนึงอ่ะโทษทีโทษที นะครับ
绝望，
เฮ้ยแต่แหวนแปดออกไปตีแบบ
无人可逃。
โอ้โห แหวนออกไปตีแบบพรวดพรัดพรวดพรัดจัดนะอือหือ แต่ว่ามันไม่เปิดกายแท้ด้วยอ่ะ น่าจะเป็นผลของแหวนแปดมั้งแต่ขออนุญาตเปิดกายแท้ซะหน่อย แต่เหมือนจะเก็บ stack ไม่ครบมันก็เลยไม่เปิด คืออย่างที่เห็นว่าความสามารถมันก็ไม่ได้แบบ
利爪中碎裂吧！
แตกต่างจากอ่า ดั้งเดิมอะไรของมันนักอะสำหรับจานนะ
我所追求的
มุดไปสักรอบนึงแล้วกัน
是实力的巅峰。
เดี๋ยวก่อนมุดก่อนมุด สักดอกหนึ่งแล้วค่อยมุด
我将以瀚海之力守护大海。
มันก็ทำ damage ดีอยู่นะ พูดถึงอะ เล่นคู่กับพาตีสองตัวนี่
幽冥会找到你的弱点。
มันจะเจาะเกาะไปด้วยในตัวแล้วมันก็เชือกแล้วมันก็ข่วนแล้วมันก็ข่วน เฮ้ย damage มันแรงอะเนี่ยทำเป็นเล่น ขึ้นหลักหน่วยสองแล้วอ่ะ สามจุดหนึ่ง แล้วอ่ะ เฮ้ยแรง แรงแบบแรงแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยง่ายๆเลยอะแรงแบบง่ายๆอ่ะ แรงแบบแรงทั่วไปอ่ะ เออแรงแบบแรงทั่วไปเลยอ่ะ แหวนแปดอ่ะ ห้าจุดหก แล้ว ห้าจุดหก หน่วยสองแต่ว่ามันมันมีส่วนที่ตัวอื่นมันแรงกว่านี้อยู่
瀚海潮汐，
เวลาทำ combo นะ
我的痛苦
อันนี้จะบอกไว้ก่อนอาจารย์ไม่เคยได้ลองสัมผัสแหวนแปดน้องแมวมาก่อนนะครับ
浇筑我的强大，幽冥附体。
ก็ อุ้ย อุ้ยแต่ว่า skill มันสวยมากดูดิมันข่วนข่วนแล้วก็ข่วนอ่ะข่วนข่วนแล้วก็ข่วนอ่ะ
我所追求的是实力的巅峰。
อุ้ย สามจุดสาม ครับเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการดีกว่ามันก็จะข่วนแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบ
幽冥真身。
อาโจอาจาอ้าวครบ stack ครับ กายแท้วิญญาณยุทธมาแล้ว โอ้โหคราวนี้แหละของจริง โอ้โหกายแท้มาแบบ damage แบบเพิ่มขึ้นแบบอู้ฟู่เลยอ่ะ อือหือเฮ้ยเป็นร้อยยี่สิบเก้า คือเราไม่ได้เทียบว่า damage มันจะแรงอะไรขนาดไหนเราดูที่จำนวนการเพิ่มของ stack เวลาทำ damage เห็นป่ะว่าจำนวนเนี่ยจากตอนแรกสองร้อยกว่าๆเดี๋ยวดูดูมันโดดไปสองร้อยสามสิบแปดเลยเห็นปะ โอ้ยดอกเดียวโดดแบบโดดจัดๆอ่ะ เฮ้ย กายแท้จู่ชิงบวกแหวนแปดนี่ถ้าเป็นห้าไฟลุงจันว่าน่าจะ เจ๋งแจ๋วกว่านี้เยอะเลยนะ
永恒之窗。
นี่ขนาดสามไฟลุงเท่านั้นนะครับมีแค่ออร่าแห่งกายแท้ที่เสริมในส่วนนี้อยู่
我将以瀚海之力
โอ้ยสี่ร้อยเก้าวิ damage มันมันเล่นง่ายเนี่ย
守护大海。
ง่ายเลยอ่ะง่ายแบบง่ายจริงๆอ่ะ ออกไปข่วนอย่างเดียวอ่ะ โอ้โห ออกไปข่วน damage ก็ขึ้นเอาขึ้นเอา
瀚海潮汐。
โอ้ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โห เหมือนได้เล่นอยู่ตัวเดียว อือหือ อือหือสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดห้าร้อยสี่สิบเจ็ดภายในแบบ damage อยู่ๆก็โดดอย่างเดียวอ่ะ ที่มันทำ stack ดีมากนะครับแหวนแปดตัวจริงอ่ะ อุ้ยหกร้อยกว่าเลย นี่กายแท้เสริม skill ไปอีก โอ้โห แค่สองตัวนี้แค่แมวบนแมวล่างนี่ก็ข่วน damage ทะลุผู้พันแล้วนะ
的痛苦，
แต่กายแท้ของแมวมันมีระยะเวลาของมันอยู่นะครับ
浇筑我的强大。
เจ็ดร้อย อืม อุ้ย อูมามินะเนี่ยจริงทำเป็นเล่น อะไรห่อหยอซอส เฮ้ย จะขึ้นหนึ่งพันได้เนี่ยทำเป็นเล่น ถ้าทำ stack แบบจังหวะดีๆอ่ะ เฮ้ย ของดีนี่หว่า ของดีเมืองปักใต้เลยเนี่ย ตัวเนี้ย
守护大海。
เออ ใครรักน้องแมวนะครับ อย่างที่ว่ามีกาแท้มีแหวนแปดตัวละครมันก็ทำ damage ได้ดีกันเกือบทุกตัวแหละนะครับ มันจะมีโหมดเฉพาะของตัวมันเองอยู่
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแหวนแปดน้องจูจูชิงนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ทำให้ขับกลับมา comeback ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเทียบกับการเล่นแล้ว จูชิงไม่โดน ซี ซี แล้วออกไปข่วนได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็ปั่นป่วนทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีทั้งการตีกระดูก damage ก็ดี แล้วก็ใน พี วี พี ก็เป็นตัวที่น่ากลัวเช่นเดียวกัน ประมาทไม่ได้เลยนะ อาจจะต้องเอาเสือแหวนแปดมาชนกับจูชิงแหวนแปดถึงจะดูสูสีแต่ต้องขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับคุณ ไอ ดี ดีๆจากน้องแบงค์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ฝากร้าน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยนะ เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ อยากดูตัวไหนอะไรยังไง ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ บ๊ายบายครับ ปุนปุนเมียวเมียว